ของจันเนี่ยของจันเพิ่งจะศาลชั้นต้นนะคะ
ไม่รอลงอาญา อ๋ออีกนิดหนึ่ง
ใช่ค่ะอันนั้นคดีครั้งนั้นของเคกับอดีตผู้จัดการค่ะส่วนคดีของจันเนี่ยหลังสุดเพิ่งจะเป็นคดีที่จัดการหลังสุดรอให้คดีของสามีเสร็จก่อนแล้วก็ค่อยมาเป็นของจันของจันเนี่ยก็คือศาลชั้นต้นเพิ่งจะตัดสินตามที่พี่นิด้าได้บอกไปนะคะก็มีทั้งหมด3เขาเรียกว่า3 กรรม
คุณสามี อ่า อ่า ความอ่า
แต่ว่า จำโทษเขาเรียกว่าอะไรรับสารภาพก็เลยลดโทษกึ่งหนึ่งก็3 กรรมกรรมละ3 เดือนก็รวมเป็น9 เดือน
ไม่รอลงอาญา
ไม่รอลงอาญาค่ะใช่
ทางคุณเคว่ายังไงบ้าง
แต่ว่าเห็นทาง คุณสามีบ้างไงบ้าง
พี่อ๋อเคก็ไปที่ศาลด้วยกันค่ะใช่ อ๋อแต่ว่า อดีตผู้จัดการก็รู้ที่รู้มาก็คือก็ประกันตัวไป
เพราะว่าเห็นว่าเขาก็คือสู้ฎีกาอีกศาลหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะของคะแนนในคดีของเคค่ะ
อ่า
ก็ผ่านชั้นต้นกับอุทธรณ์มาแล้วอุทธรณ์ก็ยืนยันตามศาลชั้นต้นแต่ว่า พี่นิด้าบอกว่าเขาก็จะสู้ฎีกาต่อของจันนี่เขาก็น่าจะสู้ต่อ มั้งคะ
เรารู้สึกไงบ้างที่แบบเขาก็ยังขอสู้นะสู้แบบเขาก็สู้ถึงที่สุดเหมือนกันนะตอนนี้
ส่วนตัวจันไม่ขอแสดงความเห็นเรื่องนั้นดีกว่าจันก็ขอแสดงความเห็นแค่ว่าจันก็รู้สึกดีใจที่ศาลท่านตัดสินออกมาให้ความเป็นธรรมกับจันค่ะจันก็รู้สึกว่าโอเคแล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะเพราะเราก็เหตุการณ์มันผ่านมาเนิ่นนานมันไม่ใช่เรื่องที่เป็นความจริงแล้ว มันมาเกิดขึ้นกับเราเราก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคเราพอศาลท่านพิพากษามาอย่างนี้จันก็รู้สึกว่าในส่วนตัวของจันก็ happy แล้วค่ะ
แสดงว่าความรู้สึกเรามันแนวโน้มมันไปในทางที่ดีขึ้นใช่ไหม
แสดงว่า
ใช่ค่ะของจันจันโอเคกับคำพิพากษาค่ะ
เรามองว่าเรื่องนี้จะจบลงยังไงบ้าง สำหรับตัวเราอยากให้จบลง
ก็จันก็อยากให้คนผิดก็ ต้องรับในสิ่งที่ตัวเองทำเพราะจันเคยบอกตั้งแต่ต้นแล้วเคยเตือนไปแล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง
ค่ะ
ถ้าไม่ใช่ก็ควรจะหยุดแต่ว่าเหตุการณ์มันก็
บานปลาย
ยังยืดเยื้อบานปลายแล้วจันต้องมาเจอกับสิ่งที่ <coughs> อยู่ๆเหมือนคนมาว่าเราเป็นเมียน้อยอ่ะเป็นโลกใบที่สองที่เราไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเราก็ทำงานของเราตามปกติอ่ะแล้วเราไปไหนก็แบบ
อ่า
คนมาซุบซิบอะไรอย่างเงี้ยแบบใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าแล้ว จันต้องมาตอบคำถามในเรื่องที่จันไม่ได้ทำไม่ได้รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้ว โอเคแฟนเราก็ไม่ใช่คนในวงการเนาะเป็นคนที่แบบ low profile แต่อยู่ต้องมาแบบออกสื่อมาเป็นเรื่องราวของเขาเรื่องในอดีตต้องมา เป็นที่พูดถึงทั้งที่มันไม่ใช่สิ่งที่เป็นเรื่องจริง
แล้วหลังจากที่ตัดสิน9 เดือนไปเขามีติดต่อกลับมาฝั่งของเราบ้างไหม
ไม่มีนะคะอีกอย่างหนึ่งจันก็จิตใจจันยังไม่พร้อมที่จะคุยจันเหมือนแบบอยากไม่อยากยุ่งเกี่ยวด้วยอีกต่อไปแล้วอะค่ะ
ถ้าเกิดศาลฎีกาถ้าเกิดศาลฎีกายืนยันตามโทษตามเนี้ยค่ะ9 เดือนอย่างเงี้ยเราก็โอเคใช่ไหมตอนนี้เลย
เราพอใจไหมคะกับ
เราพูดถึง part อนาคตอะเนาะ
โทษแค่นี้
ถ้าฎีกาแล้วอะ
ก็ อ๋อก็โอเคค่ะค่ะใช่
อืม
เขาก็คงทำอะไรไม่ได้ไปมากกว่านี้
ในกรณีนี้มีการเรียกร้องค่าเสียหายอะไรเพิ่มเติมบ้างขึ้นหรือยังบ้างครับ
เห็นบอกว่าจะมีการฟ้องแพ่งด้วยใช่ไหมคะ
พี่นิด้าบอกว่าจะฟ้องแพ่งด้วยค่ะใช่
สองสำนวน ก็คือรวม10 ล้านบาทถูกไหม
อันนี้ไม่ทราบเลยอันนี้ต้องถามพี่นิด้าเพราะว่าจันยังไม่ทันคุยเหมือนแบบว่าวันนั้นพอจบเรื่องจันก็คือเหมือนสบายใจแล้วอยากนอนหลับสบายก่อนก็เลยยังไม่ได้แบบ เริ่ม chapter ใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้แสดงว่าคือในข่าวอ่ะคุณทนาย
ทางด้านอาญาจันก็คือ happy แล้ว
อ่า เพราะว่า
ถึงเขาจะประกันตัวไปไม่ได้ติดคุกตามที่มันจะต้องเป็นอะไรก็ตามแต่จันถือว่าจันก็ได้รับความยุติธรรมประชาชนก็รู้แล้วเพราะว่าเขาไม่เคยออกมาพูดว่าเรื่องราวเกี่ยวกับจันเนี่ยที่มันเกิดขึ้นมันไม่ใช่เรื่องจริงนะ ไม่เคยออกมาชี้แจงในเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่พอศาลตัดสินออกมาคนก็จะได้รู้สักทีว่ามันไม่ใช่ความจริง
อืม
และเรื่องนี้ก็ถ้าเกิดว่ามีการขอโทษประกาศออกสื่ออะไรอย่างนี้เราจะยอมใจอ่อนจะแบบว่ายุติการฟ้องร้องต่อเนื่องไหมครับ
ไม่ค่ะ
ก็ยังฟ้อง
เพราะจันเคยบอกไปตั้งแต่เริ่มต้นแล้วว่าถ้ามันไม่ใช่จันก็จะดำเนินการให้ถึงที่สุดแล้วก็ควรจะหยุดแต่มันก็ไม่มีการหยุดเกิดขึ้นค่ะ
อืม อืม
จันได้บอกไปแล้วว่า มันเป็นช่วงเวลาสำคัญสำหรับชีวิตของผู้หญิงคนนึงเนาะสำหรับเราที่แบบเคยผิดหวังความรักมาก่อนแล้วค่อนข้างคาดหวัง
อืม
ซึ่งช่วงเวลาเราช่วงเวลานั้นเราเป็นผู้หญิงเราควรที่จะ มีความสุขดื่มด่ำกับช่วงเวลานั้นแต่เรากลับต้องมาคอยตอบคำถามต้องมาคอยระแวงเลย
อืม
จนถึงตอนนี้ก็คือ happy แล้วจันก็ยังยืนยันว่าจะดำเนินการให้พี่นิด้าจัดการจนถึงที่สุดไม่ว่าจะทางแพ่งแล้วก็อาญา
เรียกว่ามันเป็นแผลในใจเราเลยใช่ไหมจันเราพูดถึงทีไรมันก็รู้สึกเป็นความเจ็บช้ำข้างในใช่ไหมคะ
สะเทือนใจ
ก็จันต้องหาจิตแพทย์เลยอะ
อืม
ทุกวันนี้จันยังต้องหาจิตแพทย์อยู่เลยอะ ค่ะจันรู้สึกว่าคนผิดก็
ต้องได้รับ
ต้องได้รับมันไม่ใช่แบบเด็กนักเรียนทะเลาะกันแล้วมาเข้าห้องปกครองเคลียร์กันแล้วจบไง
ผิดชอบ และ อืม
ก็คือพูดถึงเรื่องนี้ทีไรแบบพี่จัน
ใช่ไหมคะ
เราก็ยัง
น้ำตาคลอตลอด
เออมันก็ยัง
ก็ถ้าใคร search ข่าวจันอะก็ยังมีอยู่อะเรื่องโลกสองใบซึ่งมันใช่หรอจันทำอะไรผิดหรอ
อืม อืม
ถูกปะคะ
ค่ะ
สภาพจิตใจตอนเนี้ยยังต้องพบจิตแพทย์อยู่ไหมคะ
ตอนนี้ลดยามานานแล้วค่ะพอพิพากษาเนี่ยก็คือดีขึ้นอะไรเงี้ยอาทิตย์หน้าถึงจะหาคุณหมอก็น่าจะหยุดยาแล้วค่ะ
อ่า กลายเป็นแผลในใจแผลในชีวิตเราไปเลย
ก็คือจันมีช่วงนึงจะรู้สึกว่า จันก็ต้องยอมรับว่าที่ผ่านมามันมีข่าวเนาะซึ่ง มันก็มีช่วงนึงที่เราแบบ พี่สื่อเขาไม่ตรวจสอบให้ดีก่อนที่จะออกข่าวว่าทำไมทำร้ายเราแบบนี้
อืม
ไม่ถามให้ดีก่อนเขาควรจะมีวิจารณญาณในการแบบ ก่อนที่จะรายงานข่าวหรือเปล่าอะไรเงี้ย แล้วจันทำผิดอะไรอะ ที่ผ่านมาก็คือจันก็ทำตามหน้าที่ของตัวเองมาตลอดใช่ไหมคะ ก็มีช่วงหนึ่งทำให้จันรู้สึกแบบไม่อยากทำอาชีพนี้แล้วเลยอะแบบอยากถอยออกไปเพราะว่า ทำไมจันต้องไปออกรายการโหนกระแสด้วยอะจันทำอะไรผิดหรอจันเป็นนักแสดงทำอาชีพที่แบบ สุจริตใช่ไหม
อืม
ก็คือมันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับชีวิตจันนะคะจันก็รู้สึกว่าถ้าจะถามว่าไกลเกลี่ยยอมความไหมจันแบบเคยเตือนไปแล้วว่า จันจะ ดำเนินการถึงที่สุดถ้าไม่หยุดอะไรเงี้ยค่ะจันก็ขอใช้สิทธิ์นี้ของจัน
ผลการตัดสินของศาลคงทำให้หลายๆคนที่เข้าใจเราผิดไปเข้าใจเราใหม่แล้วแหละอยากจะพูดอะไรกับ คนเหล่านั้นไหมคะ
จันก็ ไม่อยากจะพูดอะไรแล้วค่ะเพราะว่าจันก็พยายามตามแบบ ทำแบบที่คุณหมอบอกก็คือไม่มีใครรู้ดีเท่าตัวเราทุกวันนี้จันมีความสุขกับเคคนรอบข้างจันรู้ว่าจันเป็นยังไงก็เดินหน้าต่ออาชีพการแสดงแล้วก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเราไม่สามารถแบบ ไปแถลงหรือว่าไปพูดให้ทุกคนเข้าใจได้ ก็คือปล่อยวางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างความรู้สึกที่ไม่อยากอยู่วงการนี้แล้วด้วยเหตุการณ์เนี้ยตอนนี้ยังมีอยู่ไหม
คือตอนนั้นสำหรับจันมันรุนแรงมากนะคะ แต่ว่าก็คือมันก็เวลามันก็ผ่านมาหลายปีแล้วมันก็ คำที่เขาบอกว่าเวลาจะช่วยแบบเยียวยามันก็คือดีขึ้นจริงๆตอนนี้ก็คือโอเคแล้วค่ะ ปกติแล้ว
ปกติแล้วเนาะยังไม่ลาวงการเนาะจัน
ใช่ ไม่ลาไม่ลาค่ะ
เออ
จ้างได้มาเลยค่ะตอนนี้พร้อมแล้วแต่พอเหมือนแบบพอพี่ๆพูดถึงอะจันคือจริงๆจันไม่อยากจะพูดถึงเรื่องนี้แล้วแต่ว่าจันเข้าใจว่าเราอยู่ตรงนี้มันเลี่ยงไม่ได้และอีกอย่างหนึ่งศาลท่านเพิ่งตัดสินมาทุกคนก็น่าจะอยากรู้กับจันจันเลี่ยงไม่ได้ที่จะไม่พูดถึงไม่พูดวันนี้วันหน้าก็ต้องพูดจันอยากให้รู้จักปากจันมากกว่าก็เลยตัดสินใจว่าโอเคให้สัมภาษณ์เลย
อ่า งั้นขอย้ำอีกเอ้ยขอถามอีกเรื่องนึงที่ถามไปเมื่อกี้ในข่าวตอนนั้นเห็นว่าคุณทนายนิด้าจะฟ้องแพ่งอีก2สำนวนสำนวนละ5 ล้านเป็น10 ล้านแสดงว่าเรื่องนี้ยังไม่ได้คุยกันใช่ไหมคะ
เรื่องนี้จันยังไม่ได้คุยกับพี่นิด้านะคะถ้าสมมติว่าเป็นรายละเอียดอันนี้ขอให้ ถามพี่นิด้าจะให้คำตอบที่แน่ชัดกว่าเพราะพี่นิด้าเขาจะวางแผนไว้ให้จันแล้ว
แต่เราเห็นด้วยใช่ไหมที่จะมีการเรียกร้องค่าเสียหายในสิ่งที่เราแบบสูญเสียไปหลายๆอย่าง ไหม
จันก็ยืนยันคำเดิมค่ะว่าจันก็จะดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปค่ะ
หรือมันยังน้อยไปด้วยซ้ำกับความรู้สึกที่เราเสียไป
10 ล้านมัน10 ล้านมันเพียงพอไหมกับสิ่งที่เราสูญเราเสียไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้จันตอบไม่ได้หรอกจำนวนเงินแต่ละคนมันอาจจะไม่เหมือนกันแต่สำหรับจันก็คืออยากให้คนผิด เขา
ชดใช้ได้รับ
ต้องได้รับการลงโทษนะคะใช่เพราะจันก็เคยเตือนไปแล้วมันไม่ใช่แบบเด็ก15ที่แบบไม่มีวิจารณญาณแบบคือเขาคือทุกอายุเยอะแล้วอะนึกออกไหมคะ เวลารับข่าวหรือรับข่าวสารอะไรมาต่อให้อ้างว่าโดนคนอื่นหลอกมาอีกทีเราก็ต้องใช้สมองหรือว่าใช้วิจารณญาณในการนี้เพราะมันคือการ ชีวิตของผู้หญิงคนนึงเลยนะ ใช่
ในกรณีนี้ เรารู้สึกไหมครับว่าเขาสลดหรือเขา
เขาสำนึกหรือยัง
อะไรสำนึกยังบ้างหรือเปล่า
เขายอมรับผิดหรือยัง
ถ้าถามในส่วนตัวจันใช่ไหมคะจันยังไม่เห็นนะคะ
ยังไม่เห็น
ใช่ค่ะ ถ้าคนเรารู้สึกผิดเราต้องไม่โทษคนอื่นหรือเปล่าคะ
แต่เรา
อืม
ถ้าสมมติจันทำผิดจันก็เราผิดเองอ๋อเราหูเบาเราไม่ไต่ตองให้ดีพอเราไม่คิดใคร่ครวญให้ดีพอจันจะไม่โทษคนอื่นนะคะถ้าเป็นตัวจันนะคะ
อันนี้เขายังปฏิเสธอยู่ว่าเขาไม่รู้สึกแบบนั้น
ประมาณนั้นนะคะ
เสียความรู้สึกไหมอะคะจนถึงนาทีสุดท้ายตอนเนี้ยเขาก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ถูกต้องนะ
มันเกินเสียความรู้สึกมันเสียใจมากกว่าค่ะเสียใจ มากกว่า แต่คือจันก็จะจบแล้วก็จันก็จะใช้ชีวิตของจัน เพราะคนที่รู้ดีที่สุดก็คือตัวจันเองครอบครัวจัน
ขอบคุณนะคะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
อินเสิร์ต